สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ยังพามาชมสายเหลือง <laughs> รถสาวเอิญนะขโมยกลับมา แอบกินงานหมูครับพี่น้อง <laughs> รู้เรื่องครับ <laughs> ล้อหลังมิดลำครับพี่น้อง โอ้โห พี่หานวางสนุกแล้วนี่ บ้านพี่หานเนี่ยพี่น้อง <laughs> หยับมีน โอ้ดูการเอียงครับพี่น้อง เกือบ45องศานะฮะ ตายตายตาย เรียบร้อย เอาไงแล้วบัดนี้ ชิบหายแล้ว <laughs> สาวเอิญไม่ได้มานะวันนี้ขโมยรถสาวเอิญมานะ แอบกินงานหมู สวยแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดูสภาพการเอียงฮะ ฝนเพิ่งหยุดนะครับดินก็เนี่ยฮะ ค่อนข้างแฉะ ยับเลยฮะ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นี่ <laughs> ไม่มีตัวช่วยครับวันนี้น่าจะช่วยตัวเองครับ เอาไงเนาะนี่เนาะ ว่าพรื้ รู้เรื่องครับ โอ้โหดูลอยแบบเอียงแบบมิดลำเลยฮะฝั่งนู้นนะ สถานการณ์แบบนี้ก็ มีอย่างเดียวไม่มีแมคโครไม่มีตัวช่วยก็ต้องเปิดฝาข้างครับผม ไม่งั้นอันตรายยกดำไม่ไหวเอียง ต้องเปิดฝาข้างก่อน รถไถก็ไม่มีนะครับ โอ้ โหตรงนี้แฉะตรงนี้มันเป็นหลุมนะเป็นทางแฉะ เนี่ยครับ ดูสภาพ อยู่คนเดียวครับพี่น้อง <laughs> เอาไงล่ะบัดนี้ โอ้โหดูล้อ เบี้ยวเลยหมุนมาไม่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> เอ้า กำลังเรียกตัวช่วยมานะครับดูฮะดูสภาพนะครับ ลอยฝั่งนี้ลอยฮะ แม่ครูก็รอนะ เอา ก็ คงต้องเปิดฝาข้างนะครับอยู่คนเดียวครับ มวยรถสาวอื่นมาวันนี้เอาค้อนไปไว้ไหนนี่ ถือค้อนไว้ไหนวะ อ้าว เอาออกมาเร็วนะ อ๋อค้อนหาย ยับนี่ เอาล่ะ ผมถือค้อนไปไว้ไหนละบัดนี้ ถือค้อนออกมาแล้วครับพี่น้อง หาค้อนไม่เจอ <laughs> อ้าวสวยเลยวันนี้ นี่ครับค้อน เอามาวางเองอะ ผมเปิดฝาข้างออกครับพี่น้อง นี่ครับ ถลอกสีอีกแล้ว นี่ แอบกินงานหมูเหรอ ไง <laughs> รู้เรื่องเลย อยู่คนเดียวต้องช่วยตัวเองครับ ถ่ายไปด้วย ตอกไปด้วยเอ้า ช่างมัน สีถลอกหมดแล้ว ชิบหายจะเปียกค้อนโอ้ไปหมดเลย <laughs> ค้อนติดแล้วพี่น้อง โอ้ แข็งทื่อเลย ทำไงจะเปิดได้แล้ววันนี้ เอาตัวช่วยผมหายไปไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ แน่นได้ เดี๋ยว บ้านนี้มีไม้อยู่นะฮะแต่ต้องวางกล้องครับพี่น้อง วันนี้ทุบออกเปล่า ให้มันจะยุบนี่ ยุบอ่ะ แน่น แน่นแรง โอ้ แน่นมากครับดู ต้องใช้ไม้ช่วยฮะ เนี่ยสปีดกระบะมาเลย เดี๋ยว หาอุปกรณ์เสริมก่อน <laughs>